สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำชาตะไคร้ใบเตยนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ยากต่อการทำรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะตะไคร้เนี่ยมีประโยชน์นะคะทางร่างกายหลากหลายอย่างนะคะ ช่วยบรรเทาการปวดหัวนะคะ หรือว่าลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการย่อยนะคะ หรืออาการปวดท้องได้นะคะ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติอีกมากมายนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้เราก็จะมาลองทำชาตะไคร้กันเลยค่ะ
Ingredients. ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ We're gonna put the measurements in the description box below. อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ Let's get started. เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ ในหม้อให้ใส่น้ำสะอาดลงไป หลังจากนั้นนำไปตั้งบนเตาเปิดไฟเป็นไฟแรง จนกว่าน้ำของเราจะเดือดพล่านค่ะ ในระหว่างที่เรารอน้ำเราเดือดพล่านนะคะ เราจะมาเตรียมตะไคร้กันนะคะ โดยการใช้สากก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสันมีดก็ได้ ปุบนะคะ แล้วก็ทุบตัวตะไคร้ให้เขาแตกออกจากกันอย่างที่เห็นนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราจะใช้มีดหั่นตะไคร้นะคะ ให้เป็นท่อนๆ จะเป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ยังไงก็ได้นะคะ สำหรับใบเตยนะคะ ก็ให้หั่นเป็นท่อนๆเช่นเดียวกันค่ะ พอน้ำของเราเดือดพล่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำทั้งสองสิ่งนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน เราจะปรับไฟนะคะ ให้เป็นไฟแค่กลางอ่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำจะระเหยหมดนะคะ เราจะต้มชาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเห็นได้ว่าน้ำของเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ พอเสร็จได้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าว่าสีเปลี่ยนหมดเลย แล้วก็จะมีกลิ่นที่หอมมากๆนะคะ รู้สึกรีแลกซ์มากๆเนี่ยนะคะ ทำการปิดไฟนะคะ แล้วก็ใช้กรองนะคะ โดยใช้กากระชอนเนี่ยนะคะ กรองใส่กาก็ได้หรือใส่แก้วก็ได้ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ รินชอบทานชาตะไคร้เนี่ยนะคะ กับน้ำผึ้งเล็กน้อยนะคะ เทลงไปในแก้วนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยจะทำให้เราชุ่มคอมากขึ้นด้วยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ชาตะไคร้ของเราลงไปคนให้เข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ เราสามารถทานชานี้นะคะ เป็นแบบเย็นก็ได้นะคะ โดยการปล่อยให้เย็นเลยแล้วใส่น้ำแข็งก็ได้ค่ะ อย่าลืมลองทำนะคะ มีประโยชน์มากมายขนาดนี้นะคะ
And if you've made something from our recipe, don't forget to share a photo of it on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
รินหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้ของรินนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus นะคะ
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปภาพสวยๆที่ทุกๆคนทำตามสูตรคุณรินด้วยนะครับ ส่งมาได้ทุกระบบเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ hashtag ที่ RinsCookbook ด้วยนะครับ
So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!